F-84F Thunder แจเทาบทความสำหรับ YouTube ARM 123 Missile ขีปนาวุธที่เปลี่ยนเกมและเรื่องราวเบื้องหลัง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ARM 123 ขีปนาวุธยุคใหม่ที่หลายฝ่ายกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่เปลี่ยนโฉมสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบทางเทคนิค การออกแบบเชิงวิศวกรรมหรือบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ ARM 123 มีทั้งจุดเด่นและข้อถกเถียงที่น่าสนใจ เหมาะสำหรับผู้ชมที่ชอบสารคดีด้านเทคโนโลยีทหาร วิศวกรรม และการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ บทนำ ทำไมต้องรู้จัก ARM 123 เริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ ARM 123 คืออะไร ในภาพรวม ARM 123 ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นขีปนาวุธลำตัวเดียวแบบความแม่นยำสูง สามารถยิงจากแพลตฟอร์มหลากหลายทั้งภาคพื้นดิน เรือและอากาศผลงานออกแบบนี้เน้นการลดขนาดลดน้ำหนักแต่เพิ่มพิสัยและความแม่นยำด้วยระบบนำวิถีขั้นสูง เหมาะสำหรับภารกิจทำลายเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ทั้งบนบกและทางทะเล ประวัติและแรงบันดาลใจ การพัฒนา ARM 123 เริ่มจากความต้องการที่ชัดเจนของยุคสมัย ความจำเป็นในการมีอาวุธที่สามารถปฏิบัติการแบบแม่นยำ แต่ยังคงมีความยืดหยุ่นในการติดตั้ง ระบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีขีปนาวุธยุคก่อนหน้า แต่ผสานกับเซ็นเซอร์และอัลกอริทึมการนำวิถีที่ทันสมัย ทำให้ ARM 123 ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วในหมู่นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง การออกแบบเชิงวิศวกรรม ส่วนประกอบหลัก หัวรบ ARM 123 สามารถบรรจุหัวรบหลายประเภท ตั้งแต่หัวรบแบบเจาะเกราะไปจนถึงหัวรบแรงระเบิดสูงหรือลูกผสม ขึ้นอยู่กับภารกิจที่ต้องการ ระบบนำวิถี การผสมผสานระหว่าง GPS INS และเซ็นเซอร์ ภาพความร้อนหรือเลเซอร์ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ในสภาพอากาศหลากหลาย เครื่องยนต์และพิสัย ใช้เครื่องยนต์แบบกระสวยพัฒนาให้มีการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้พิสัยการยิงขยายมากขึ้น แต่ยังคงขนาดกระทัดรัด โครงสร้างและวัสดุ ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเพิ่มความทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและความร้อน ความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ARM 123 ถูกออกแบบมาให้รองรับแนวคิดการปฏิบัติการแบบเครือข่าย สามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากแหล่งข้อมูลภายนอก เช่นโดรนภาพถ่ายดาวเทียมหรือระบบสอดแนมภาคพื้นดินแล้วทำการปรับเส้นทางเพื่อเพิ่มความแม่นยำ จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการปล่อยแบบ ยิงหลายเป้าหมายในระยะเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งมีประโยชน์ในสถานการณ์ที่ต้องตัดกำลังฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็ว ข้อดีและข้อจำกัด ข้อดีของ ARM 123 รวมถึงความแม่นยำสูงความยืดหยุ่นในการติดตั้งและการประหยัดต้นทุนเมื่อเทียบกับระบบที่ใหญ่กว่า อย่างไรก็ตามข้อจำกัดก็มีเช่นการพึ่งพาเครือข่ายนำข้อมูลซึ่งถ้าถูกขัดขวางอาจลดประสิทธิภาพได้ นอกจากนี้เทคโนโลยีขั้นสูงย่อมมาพร้อมต้นทุนการพัฒนาที่สูงและความซับซ้อนด้านการบำรุงรักษา ผลกระทบต่อสมรภูมิและนโยบายความมั่นคง การมาถึงของ ARM 123 อาจเปลี่ยนสมดุลของกำลังในภูมิภาคที่มีการรบรับใช้ หากประเทศใดสามารถผสานระบบนี้เข้ากับเครือข่ายอาวุธและเซ็นเซอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้เกิดความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ อย่างไรก็ตามการแพร่กระจายเทคโนโลยีเช่นนี้ยังก่อให้เกิดคำถามทางกฎหมายระหว่างประเทศ และข้อกังวลเรื่องการลดทอนเสถียรภาพภูมิรัฐศาสตร์ ไอเดียการนำเสนอวิดีโอ โครงเรื่องแนะนำ Intro เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน 30 นาที ภาพกราฟิกของ ARM 123 และคำถามชวนคิดเช่น มันจะเปลี่ยนสนามรบอย่างไร ประวัติและการพัฒนา เที่ยงคืน 30 นาทีถึง2นาฬิกา30 นาที คลิปสั้นๆ ขององค์การทดสอบในสนามชวนผู้ชมรู้จักทีมวิศวกรและแนวคิดการออกแบบ การสาธิตการทำงาน 2นาฬิกา30 นาทีถึง 6นาฬิกา โมเดล 3 มิติหรือแอนิเมชันอธิบายส่วนประกอบและการทำงานของระบบนำวิถี วิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ 6นาฬิกาถึง 9นาฬิกา ผู้เชี่ยวชาญพูดคุยถึงผลกระทบทางทหารและนโยบาย ข้อกังวลและอนาคต 9นาฬิกาถึง 11นาฬิกา ประเด็นด้านกฎหมายจริยธรรมและแนวทางการควบคุม สรุปและชวนคอมเมนต์ 11นาฬิกาถึง 12นาฬิกา เชิญชวนผู้ชมแสดงความคิดเห็นและกดติดตาม สไตล์การนำเสนอและเทคนิคการตัดต่อ ใช้แผนภาพและกราฟิก 3 มิติเพื่อช่วยให้ผู้ชมเห็นภาพการทำงานของขีปนาวุธ เพิ่มคำอธิบายเป็นซับไตเติลภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อเข้าถึงผู้ชมกว้างขึ้น ใส่เสียงบรรยายที่ชัดเจนมีจังหวะและเน้นประเด็นสำคัญเพื่อรักษาความสนใจของผู้ชม หัวข้อที่จะช่วยให้วิดีโอติดอันดับค้นหา SEO ARM 123 Missile อธิบาย ขีปนาวุธยุคใหม่เทคโนโลยีการนำวิถี วิเคราะห์ยุทธศาสตร์ ARM 123 เพิ่มแท็กที่เกี่ยวข้องเช่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ARM 123 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม missile เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม military analysis และคำอธิบายย่อยที่ชวนให้คลิกเช่น สำรวจเบื้องลึกของ ARM 123 ขีปนาวุธที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ากำลังเปลี่ยนรูปแบบสงครามยุคใหม่ คำถามยอดนิยมที่ควรตอบในวิดีโอ FAQ ARM 123 แตกต่างจากขีปนาวุธแบบอื่นอย่างไร มันสามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ได้หรือไม่ พิสัยและความเร็วของ ARM 123 อยู่ในระดับใด การใช้งานมีข้อจำกัดด้านกฎหมายหรือไม่ ตอบคำถามเหล่านี้โดยย่อในส่วนท้ายของวิดีโอ เพื่อให้ผู้ชมได้รับข้อมูลครบถ้วน บทสรุป ทำไมวิดีโอนี้สำคัญ ARM 123 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการทำสงคราม